สวัสดีครับ FC Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์ตัวนี้ครับ เป็นอีเวนต์ Golden Centurion นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอีเวนต์ตัว Golden ตัวนี้นะครับ ประมาณสัก หก อีเวนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ขั้นตอนนะครับ ตัวนี้จะรับผู้เล่นนะครับของซีดินซีดานนะครับ เป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวตามเข้ามาเลยครับผมลำดับต่อมานะครับ มาที่อีเวนต์ก่อนนะครับ ตรงซ้ายมือด้านตัวบนนะครับแคมเปญของ Golden Week ของตัวนี้นะครับ ก็คือ ทำการล็อกอินนะครับ ของแต่ละวันนะครับ ตัวนี้จะล็อกอินก็คือมากกว่า หนึ่ง วันนะครับ เป็น เป็นเอ่อล็อกอินครั้งที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะได้ โทเค็นมานะครับ ก็คือคูณ สิบ ครับผม แล้วก็ส่วนลำดับต่อมานะครับ เป็นช่องที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะล็อกอินมากกว่า สอง วันนะครับ ตัวนี้ก็จะได้อีกคูณ สิบ นะครับ แล้วก็ สาม ก็คือจะได้อีกคูณ สิบ นะครับ ก็คือ เรื่อยมานะครับ จนถึงครั้งที่ห้านะครับ แล้วก็ครั้งที่ หก เป็นครั้งสุดท้ายครับ ตัวนี้ก็จะได้โทเค็นของ Golden นะครับ สุดท้ายก็จะมารับรางวัลของตัวผู้เล่นตัวนี้นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นอีเวนต์แรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ตัวต่อมานะครับ อีเวนต์ตัวต่อมานะครับ อีเวนต์ด้านขวาครับ จะเป็นอีเวนต์ Centurion ที่สองนะครับ กดคลิกเข้ามาครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นล็อกอินรายวันเช่นกันครับ ก็อย่าง ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ตัวผู้เล่นเลยนะครับ ก็คือจะให้มานะครับ จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ ก็คือ Florent Puskas นะครับผมก็วันที่สองนะครับ ก็จะได้เป็น โทเค็นเป็นกุญแจนะครับ ตัวนี้ก็ไปเอาไปเสี่ยงรางวัลนะครับ แล้วก็วันที่สามนะครับ วันที่สี่ วันที่ห้านะครับ วันที่หก วันที่เจ็ดนะครับ ก็คือล็อกอินให้ครบเจ็ดวันนะครับ ก็จะได้ของรางวัลไปนะครับสำหรับ อีเวนท์ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ตัวต่อมาครับผม อีเวนต์ตัวต่อมานะครับ อีเวนต์ Golden Centurion นะครับที่สามนะครับ กดคลิกเข้ามาครับผม สำหรับอีเวนต์ตัวนี้นะครับ ก็คือยัง คงเป็นล็อกอินเช่นเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น ล็อกอินตามวันที่นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ถึง ยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้จะนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คือวันที่สองก็เป็นวันที่สามนะครับ ของเดือนห้านะครับ คือเดือนหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะล็อกอินนับเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็คือล็อกอินให้ครบห้าวันนะครับ ก็จะได้ตัวผู้เล่นมานะครับ ตัวนี้จะเป็น ยู ที โอ ที วาย นั่นเองนะครับ จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแจกฟรีอีกหนึ่งผู้เล่นนะครับ ตัวนี้น่าจะตัวนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ ของผู้เล่นที่ให้ให้ให้มานะครับผม ในสัปดาห์แรกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ตัวต่อมาครับผม สำหรับอีเวนต์ต่อไปนะครับ เป็น Centurion ตัวที่สี่นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นแจกซีดีซีดานนะครับ กดคลิกเข้ามาครับผม คือล็อกอินลงทะเบียนธรรมดานะครับ กิจกรรมก็คือจะแจกนะครับ ก็คือแจกล้วนๆแล้วครับ กดคลิกรับได้เลยครับ ตรงนี้จะ แจกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือถึงวันที่ สิบเก้า เดือนหน้านี่นะครับ กดสามารถกดคลิกรับได้เลยนะครับ สำหรับตัวผู้เล่นก็จะส่งไปที่ message ข้อความเราเองนั่นเองนะครับผม อีเวนต์ตัวที่ห้านะครับ Golden Centurion นะครับ เช่นกันครับ กดคลิกเข้ามาครับผม สำหรับอีเวนต์ Golden Centurion ที่ ห้า นะครับ ตัวนี้เรามาดูครับเงื่อนไขนะครับ ก็คือครั้งที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นการล็อกอินนะครับ ปกตินะครับรายวันนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นคำว่าเคลียร์นะครับ ก็คือสามารถรับของรางวัลได้เลยนะครับ ตัวนี้เรามาดูอันที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นเงื่อนไขที่ว่าเข้าถึงกิจกรรมมากกว่า หนึ่ง วันนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้น คำว่าเคลียร์ให้เรานะครับ มาดูอันที่สามครับ เป็นการเล่นแมตช์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เล่นแมตช์ วี เอส เอ นะครับ ก็คือ ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ เก็บเป็นโทเค็นนะครับ เป็นของรางวัลนะครับ ตัวนี้ถ้าเคลียร์เรียบร้อยก็จะขึ้นคำว่าเคลียร์นะครับผม แล้วก็ตัวต่อมาครับที่สี่นะครับ ก็จะเป็นการซื้อขายหนึ่งรายการนะครับ ในตลาดการซื้อขายนะครับ ก็คือตัวนี้ทำการซื้อขายหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า เคลียร์นะครับผม แล้วก็ ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้านี้จะเป็นเงื่อนไขที่ว่าเงื่อนไขที่เกี่ยวกับการเข้ากิจกรรมนะครับ เป็นเวลา สาม วันขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ เมื่อเข้าครบนะครับ ก็จะขึ้นคำว่าเคลียร์นะครับ แล้วก็สามารถเก็บของรางวัลได้เลยนะครับผมเงื่อนไขที่หกนะครับ ตรงนี้ลำดับที่หกนะครับ เล่นนะครับ เล่นแมตช์นะครับ หรือ วี เอส เอ นั่นเองนะครับจำนวน สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ ตรงนี้ระหว่าง วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ถึงวันที่ หนึ่ง เดือนหน้านั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปครับ เงื่อนไขข้อที่เจ็ดนะครับ ก็คือว่าซื้อขายในตลาดนักเตะนะครับจำนวน ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ของรางวัลไปนะครับผม แล้วก็เงื่อนไขที่แปดนะครับคือเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า สาม วันนะครับ ตรงนี้ก็จะระบุวันที่ไว้นะครับ ก็คือวันที่ สอง พฤษภาเดือนหน้านั่นเองนะครับ ถึงวันที่ แปด พฤษภานะครับ ตัวนี้ก็คือเข้าให้ครบนะครับจำนวนวันนะครับ ก็จะได้ของรางวัลตัวนี้ส่วนนี้ไปนะครับผม ส่วนเงื่อนไขที่เก้านะครับ ก็คือเล่น วี เอส เอ จำนวน สิบ แมตช์ด้วยกันหรือ สิบ นัดนะครับ ก็คือระหว่าง วันที่สองนะครับ ก็คือเดือนหน้านะครับ ถึงวันที่แปดนะครับ ตรงนี้เล่นจำนวน สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ ก็จะได้โทเค็นมานะครับผม แล้วก็ ส่วนเงื่อนไขที่สิบนะครับ คือทำการซื้อขายนะครับ นักเตะนะครับ ในรายการก็คือว่า สิบ รายการขึ้นไปนะครับ ก็คือตัวนี้จะได้ เป็นโทเค็นมานะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ ก็คือเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ หรือล็อกอินนะครับ ก็คือ แปด วันขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถเคลียร์ได้นะครับ แล้วก็มารับรางวัลไปนะครับผม ส่วนเงื่อนไขที่ สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็ก็คือล็อกอินประจำวันของวันสุดท้ายนะครับ ที่เราเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะได้ของรางวัลไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตำนานของผู้เล่นนะครับ เป็นสองนักเตะสองผู้เล่นนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นการสุ่มขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเราไปดู Golden Centurion สุดท้ายนะครับ Golden Centurion ที่หกนะครับ กดคลิกเข้ามาครับผม Golden Centurion สุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกอินรายวันนะครับ ตรงนี้ก็จะทำการล็อกอินแล้วก็แต่ละวันนะครับตามวันที่ของตัวเกมที่ระบุไว้นะครับทั้งหมดจะมีสาม week ด้วยกันนะครับผมก็ทำการล็อกอินให้ครบแล้วก็ไปรับของรางวัลกันนะครับผมตัวนี้จะเป็น Golden Centurion สุดท้ายนะครับสำหรับ Golden Centurion ที่หกนะครับผม ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนะครับ ขอบคุณครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันจนจบครับผม แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ